ทุกคน เชื่อเรื่องดวงไหมว่า เราควรเปิดบัญชีธนาคารอะไร ที่เหมาะกับดวงวันเกิดของเรา เปิดบัญชีตามดวงวันเกิดเนี่ย มีวันด้วยนะว่าควรเปิดบัญชีวันไหน ขนาดว่าต้องใช้ธนาคารอะไรแล้วก็เปิดบัญชีวันไหน วันอาทิตย์ต้องเปิดบัญชีวันพุธและวันเสาร์ พรุ่งนี้ค่ะวันเสาร์ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมารีวิวการเปิดบัญชีธนาคารกสิกร ออนไลน์นะคะวันเสาร์สีเขียวดูซิว่า วิธีการเปิดทำยังไงนะคะ มาจ้าวันนี้วันเสาร์แล้วนะคะเรามาเปิดบัญชีกสิกรออนไลน์กัน ซึ่งเราไปหาข้อมูลมานะคะเบื้องต้นนะคะสิ่งที่เราต้องเตรียมในการเปิดบัญชีก็คือเตรียมบัตรประชาชนนะคะแล้วก็ต้องมีการยืนยันตัวตนนะคะโดย มีสองรูปแบบก็คือหนึ่งเอาบัตรประชาชนนี้นะคะไปยืนยันตัวตนที่ตู้ เอ ที เอ็ม หรือว่าที่พันธมิตรกับทางธนาคารที่สามารถยืนยันตัวตนได้ก็จะมี Big C Kerry นะคะแต่ว่าเราตัดช่องทางนี้ไปเลยนะคะเพราะเราจะไม่ออกไปก็จะเหลืออีกช่องทางนึง คือการยืนยันตัวตนผ่านระบบ NDID นะคะ ซึ่งเราไปหามาว่า NDID เนี้ยคือเป็นระบบนะคะการยืนยันตัวตนในรูปแบบดิจิทัล เอ่อเกิดมาจากความร่วมมือนะคะของหลายๆหน่วยงาน มีธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็มีธนาคารพาณิชย์นะคะร่วมกันพัฒนาระบบนี้ขึ้นมาแล้วก็มาจัดตั้งเป็นบริษัท National Digital ไอ ดี ก็คือทำระบบ NDID นี้ขึ้นมาทีนี้วิธีการสมัครนะคะบริการนี้ก็คือจะมีอยู่ในแอปของธนาคารนะคะที่ เรามีอยู่เช่นนะคะเรามีแอป ของธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงเทพธนาคารไทยพาณิชย์อย่างเงี้ยนะคะเราก็เข้าไปสมัครบริการ NDID ในนั้นนะคะคนที่จะสมัครได้นะคะก็จะต้องมีอายุ สิบห้า ปีก่อนนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะยืนยันตัวตน NDID นะคะไป register ก่อนที่ แอปของธนาคารกรุงไทยค่ะ
เข้ามาในแอปของธนาคารกรุงไทยนะคะ แล้วก็ไปเลือกที่ บริการ เลื่อนหาคำว่าบริการ NDID ระบบจะเปิดให้สแกนหน้านะคะ แล้วก็มีการกรอกข้อมูลส่วนตัว แล้วก็จะมีการส่ง โอ ที พี นะคะ มาที่เบอร์โทร กรอก โอ ที พี เสร็จก็เรียบร้อยค่ะ
เมื่อเราสมัครบริการ NDID แล้วนะคะ เราก็เข้าไปโหลดแอปของธนาคารกสิกรมาชื่อว่า Kplus นะคะ โหลดมาแล้วนะคะก็ มาดูหน้าตาแอปกัน อ่ะเขาก็จะมีให้เรากรอกข้อมูลนะคะ เลขบัตรประชาชนแล้วก็เลือกวันเกิด แล้วกดต่อไปค่ะ อ่ะในหน้านี้นะคะเขาก็จะบอกว่าจะมีสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ เปิดบัญชีเงินฝาก เค อี Saving ส่วนด้านล่างก็จะเป็นสำหรับลูกค้าเก่าของธนาคารนะคะ ก็สามารถเปิดได้อ่ะเราวันนี้เราเปิดบัญชีนี้แล้วกันนะคะ เค อี Saving เขาก็จะบอกว่าการเปิดบัญชีออนไลน์เนี้ยแบบไม่มีสมุดนะคะ ไม่มีขั้นต่ำในการฝาก แล้วก็สะดวกในการทำธุรกรรม คนที่จะเปิดบัญชีได้จะต้องมีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปนะคะ ต้องเป็นบัญชีเปิดแบบ ชื่อชื่อบัญชีบุคคลเดียวนะคะ ไม่สามารถทำเป็นบัญชีร่วมได้ เดี๋ยวเราคลิกเข้าไปดูในรายละเอียดนิดนึงเนาะ ในนี้นะคะเขาก็จะมีบอกว่า เอ่อวงเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาทได้อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้า ส่วนเกิน หนึ่งแสน ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่อัตราดอกเบี้ยที่ทางธนาคารกำหนด ซึ่งตอนนี้ เราสังเกตดูว่าถ้าเราเปิดบัญชีออนไลน์เนี่ย ส่วนมากเราก็จะได้อัตราดอกเบี้ยที่มากกว่าบัญชีที่เป็นแบบสมุดนะคะ โอเค เราเลือกเปิดบัญชีนะ อ่า ทีนี้ก็จะมีให้เราเลือกนะคะว่าเราจะเอาบัตร เดบิตนะคะ ก็คือบัตร เอ ที เอ็ม ด้วยไหมนะคะ แต่ว่าเราอ่ะไม่ต้องการบัตรนะคะ เรากดข้ามไปเลย อ่า กรอกใบสมัคร K plus ก็คือให้เตรียมบัตรประชาชนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเตรียมบัตรประชาชนด้วย แล้วก็จะมีให้กรอกข้อมูลส่วนตัวของเราค่ะ เราก็กรอกไป
กรอกที่อยู่ที่ติดต่ออาชีพแล้วก็วัตถุประสงค์ในการเปิดบัญชีนะคะ เดี๋ยวขอข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยเนาะ
นะคะ เขาจะให้เราเลือกว่าเราจะยืนยันตัวตนนะคะ ด้วยบัตรประชาชนนะคะ หรือว่ายืนยันด้วย เอ็น ดี ไอ ดี เราก็เลือก เอ็น ดี ไอ ดี เนาะ เพราะเราจะไม่ออกไปข้างนอกนะคะ อ่าเขาก็จะมีแจ้งเตือนว่าถ้าเรายังไม่เคยลงทะเบียนบริการ เอ็น ดี ไอ ดี เนี่ย ก็จะเปิดบัญชีไม่สำเร็จนะ โอเค เรากดยืนยันนะคะ อ่ากรอกที่อยู่อีกทีนึงนะคะ
ระบบจะให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลส่วนตัวเสร็จแล้วก็จะมีการให้เราเลือกนะคะ สาขาที่เราต้องการจะเปิดบัญชี
ในหน้านี้นะคะ เขาก็จะมีสรุปนะคะ ข้อมูลทั้งหมดที่เรากรอกไปในการ สมัครเพื่อเปิดบัญชีนะคะ เป็นการให้ข้อมูลทั้งข้อมูลส่วนตัวที่อยู่ที่ทำงานรายได้นะคะ วัตถุประสงค์ในการเปิดบัญชีเพื่ออะไรนะคะ พอเราตรวจสอบข้อมูลนะคะ ทั้งหมดแล้วเราก็กดยืนยันว่าให้เราไปเลือกธนาคารนะคะ ที่ลงทะเบียนบริการ เอ็น ดี ไอ ดี ไว้ จากนั้นก็เข้าไปกดยืนยันในแอปของธนาคารนั้นนะคะ อ่าเราเลือกอันนี้เนาะ ดำเนินการต่อแล้ว ก็จะมีข้อกำหนดเงื่อนไขนะคะ ของการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล เราก็อ่านอ่านไป แล้วก็กดยอมรับ เขาให้เลือกธนาคารนะคะ แล้วก็ หากคุณต้องการเปลี่ยนธนาคารเนี่ยต้องทำ กรุณารอ สามสิบ นาทีนะคะ อ่าเราตกลงเราเลือกธนาคารกรุงไทยเนาะ อ่ะเขาบอกว่าส่งคำขอไปที่ เอ่อ ไปที่แอปนะคะของธนาคารปลายทางแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ เราก็เข้าไปในแอปของธนาคารกรุงไทยกัน เลือกที่บริการนะคะของแอปกรุงไทยแล้วก็ไปที่บริการ NDID อ่าเขาก็จะโชว์มานะคะว่าอ่ะมีคำขอนะคะส่งมาแล้วแล้วก็ติ๊กไปนะ ปึ้ง อ่าใช้สำหรับสมัครบริการกับธนาคารกสิกร โอเคดูข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ยินก็ติ๊กยินยอมเปิดเผยข้อมูลแล้วก็ยืนยัน เขาจะมีให้เราสแกนหน้าอีกครั้งหนึ่ง ยืนยันสำเร็จนะคะ อ่ะส่ง โอ ที พี อีกอ่ะ ยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วนะคะ โอเคคำขอตรงนี้ก็หายไปเดี๋ยวเรากลับไปในแอป Kplus ดำเนินการต่อ เขาก็จะมาในขั้นตอนของการสแกนหน้านะคะเพื่อเปิดบัญชี โอเคยินยอม อนุญาตให้แอปเข้าถึงกล้องของเรานะคะเพื่อที่จะได้สแกนหน้าได้ สร้างรหัสผ่านแล้วค่ะ เออ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการของธนาคารกสิกรแล้ว เข้าสู่บริการ มีเงื่อนไขอีกครั้งหนึ่งนะคะให้เราอ่าน โอเคเราก็อ่านอ่านไปนะคะแล้วก็ถ้าอ่านเรียบร้อยแล้วก็ติ๊ก ยอมรับ เเขาบอกว่าการจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนี้นะคะ ก็จะมีการ สอบถามนะคะ ข้อมูลส่วนตัว ซึ่งเราจะตอบยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะคะ ซึ่งไม่มีผลต่อ การเปิดบัญชีนี้นะคะ แล้วก็มาดูในแต่ละความยินยอม อันแรกก็เป็นยินยอมให้ธนาคารพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือบริการให้ดีขึ้น ก็คือจะนำข้อมูลของเราเนี่ยไปเก็บรวบรวมนะคะ ยินยอมให้ธนาคารนำเสนอผลิตภัณฑ์หรือบริการ ที่เป็นประโยชน์กับเรานะคะ ก็แล้วแต่จะตอบอีกเช่นกัน ยินยอมให้กลุ่มธุรกิจทางการเงินและพันธมิตรทางธุรกิจนำเสนอผลิตภัณฑ์หรือบริการ ก็ยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้ก็แล้วแต่แต่ละคนอีกเช่นเดิม
อ่าระบบก็จะแจ้งว่ากำลังดำเนินการนะคะ ให้รอภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าบัญชีเรียบร้อยก็จะมีข้อความมาแจ้งเตือนนะคะ ให้ใช้งานบัญชีได้ อ่ามีข้อความมาแจ้งเตือนแล้วนะคะ เรากดดำเนินการต่อเลย หน้านี้เราสามารถตั้งชื่อเรียก บัญชีได้นะคะ กดต่อไป กรอกข้อมูลอีเมลของเรานะคะ เพื่อที่จะได้รับ ข้อมูลรายละเอียดจากทางธนาคาร เมื่อกรอกเสร็จแล้วก็กดต่อไป ระบบจะส่งรหัสอ้างอิงไปที่อีเมลของเรานะคะ
เพียงเท่านี้นะคะง่ายๆเลยการเปิดบัญชีออนไลน์ ซึ่งเดี๋ยวนี้นะคะเราก็สามารถหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะเราก็เปิดบัญชีออนไลน์ได้หลายธนาคารเลยนะคะ ส่วนเรื่องเอ่อการเปิดบัญชีตามวันตามสีนะคะ ให้เหมาะกับดวงอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณที่ชมคลิปนี้แล้วก็เหมือนเดิมฝากเป็นกำลังใจนะคะ กดติดตามสั่นกระดิ่ง ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย